ยิงแบบนี้ขึ้นบ้านลูกสาวเขาบ่อยนะครับ
โอ้โหไซส์กลางแล้วเนี่ย
เข้าทางหน้าต่าง
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel ของ RYU 5G ฮะสำหรับคู่นี้ฮะเป็นคู่บิ๊กแมตช์โลกแตกครับผมนั่นก็คือ Real Madrid ครับผมกับแมนเชสเตอร์ชุมชนนะผม
อะไรครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม
นี่นะครับ
นะฮะวันนี้ฮะผมบอกเลยฮะมาที่บ้านของ Real Madrid ฮะที่สนาม
เซติอาโกเบนาบิวครับผม
เบอร์นาบิวนั่นเองนะครับผมบอกเลยฮะคุณจะรอดจากสนามนี้ยากไหม
ยากเลยนะ
อาจจะยากน่าดูฮะ ในเรื่องจริงนี่คือแมนซีมาเรียบร้อยแล้ว
มาเรียบร้อย
นะครับแต่บอกเลยฮะสำหรับเกมนี้ฮะเป็นเกมที่แบบจัดเต็มนะฮะจัดแบบเต็มๆนะครับไม่มีพักไม่มีเหนื่อยกันเลยทีเดียว
เรามาดูสถิตินะครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับผมนัดล่าสุด Mancity กระชับมิตรนะครับเปิดบ้านชนะ Real Madrid ไป4-1นะครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2016 ครับมาดริดชนะ Mancity ไป1-0นะครับเท่ากับคู่นี้เจอกัน5ครั้งหลังสุดนะครับเป็นมาดริดชนะไป2ครั้งนะครับ ซิตี้ชนะไปครั้งหนึ่งและก็เสมอกันที่2ครั้งครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูรายชื่อนะครับผม11ตัวผู้เล่นของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมของ Real Madrid นะครับ
เลอาหรือว่าเลอัลมาดริด
เรอัลครับผม
อ๋อแอคเซน
รายชื่อยังไม่ออกมานะครับเดี๋ยวเราทางฝ่ายกราฟิกส่งรายชื่อเรามาก่อนเนาะ
มีฝ่ายกราฟิกด้วย
มีครับ Real Madrid นะครับผมจะมาในแผน 3-4-3 นะครับผมจะประกอบด้วยที่โอคูตัวนะครับคาบาคาวนะครับซิโกรามอสนะครับแล้วก็วารานนะครับของกลางจะเป็นนะครับลูก้าโมดริชนะครับคาเซมิโร่นะครับผมโทนี่โคสมาเซโลแล้วก็นะครับผม สามหน้าเป้าก็จะเป็นนะครับวาเลนเซียจูเนียร์ไบเซม่าแล้วก็อิสโก้ครับผม
สำหรับฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมนะฮะโกเนี่ยเป็นแอนเดอร์สันครับกองหลังเนี่ยมีวอลเกอร์นะครับมีฟรานันโดสโตรนเชฟเชนโก้ครับกองกลางมีโรดดี้เดบิซิวาแล้วก็ เควินเดบรอยนะครับผมส่วนเกมลุกฮะมีราฮิมสเตอร์ริงเซอร์เคเอโรแล้วก็ริยาดมาเรสนั่นเองนะครับเอาแล้วครับผมฝั่ง Real Madrid ฮะเปิดเคลียร์ก่อนครับผมเจ้าบ้าน
เริ่มเกม
เอาละ
ของ Real Madrid นี่สถิติเขาหลังสุดเนี่ยครับผมแพ้เลบันเต้มา0-1เสมอเชลตาบิโก้ไป2-2แล้วก็ชนะ โซอาซูน่านะครับผมมา4-1ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะคุณดิวนะ
โอ้โห <laughs> เอาละครับผมไม่เป็นไรฮะสำหรับรอบนี้ฮะแบบจัดเต็มกันอย่างแน่นอนมาแล้วครับผมราบิซิบาฮะมองหาเพื่อนแล้วฮะถอยออกข้างให้กับราฮิมสเตอร์ริงฮะผมนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลเชฟเชนโก้เปิดโค้งเข้ามาโอ้โหไม่ได้
เรียบร้อยมงเฉียดเฉียดออกไปครับ
โอ้ เสียดายกันเลยทีเดียวฮะ อาจจะเป็นลูกตั้งเตะของฝั่ง Real Madrid ฮะโดย กูตรัว
กูตัว
เอาละครับคาวฮะ ผ่านบอลมาแก่โบราณ
คาซิมิโร่ มาที่เบนเซม่าในแกลงมาล้วงลึกเลยนะ
เบนเซม่านะครับ ไอ้
ตอนนี้คน
สมัยก่อนนี่เขาผลิตยาที่ทาหลังนะฮะ
ทำไมนะครับนั่นซีม่า
อันนั้นซีมาอ๋อนี่เบนเซม่า
แล้วเวลาคัน ครับ
<laughs>
Mancity นะครับผม3นัดหลังสุดนี่ชนะเลสเตอร์มา 1-0 นะครับแล้วก็ชนะเวสต์แฮม 2-0 แล้วก็แพ้สเปอร์นะครับผม0-2 ครับถือว่าฟอร์ม3นัดสุดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคุณนิวนะ
โอเคฮะ มาแล้วครับผมฝั่ง Mancity ฮะไปแล้วฮะริยัดมาเรสผ่านมาแล้วโอ้โหเลี้ยงมาคนเดียวอะ นี่เป็นไงล่ะมาแล้วเปิดมาโล่งๆเข้ามาโอ้โหคุณ โอ้ นะฮะกูตัวนี่คือต่างจากโลกความจริงมากเลยครับกูตัวเนี่ย
มาที่วันเซจูเนียร์ ทำไมครับ
รั่วฮะ เอาละครับผม อย่างเหนียวฮะเมื่อกี้ฮะได้ออกแรงเซฟกันบ้างแล้วครับผมฝั่ง Real Madrid ฮะเปิดบอลมาฮะติด ถูกกรรมการบอกไม่ฟาวล์ฮะให้เล่นต่อครับผมโรดิ เควินเดอะบอย กุนฮะมองหาเพื่อนแทงจะแทงหลังหักฮะไม่ได้ติดกองหลังของฝั่ง Mancity อิสโก้โยนบอลโค้งๆเข้ามาให้กับวาเลนเซียฮะตัวจี๊ดของเราเลยครับผมนรกแตกกันเลยทีเดียวฮะสำหรับการวิ่งของเจ้าหนูคนนี้ฮะ
ทำไมครับ
มันเร็วไง
เร็ว
คนอะไร เอาแล้วผมโทนี่โครสฮะ ทำไงต่อฮะโครส
กรรมการวันนี้นะครับคุณบุญเฉลิมมีชัยครับมาจากสุโขทัยนะครับ
ใครวะ โอ้ บุญเฉลิมมีชัยฮะ
มาที่คาซิมิโร่นะครับไปได้อิสโก้
โอ้โห ลำหน้าไปแล้ว
จานชี้ลำหน้าอะไรจาน โอ้โหเครียดเลยครับอิสโก้
เครียดเพื่ออะไรฮะ
อันนี้ก็ไม่ทราบของอิสโก้โอ้โห ขาเดียว
อ่ะถ้าสองขาก็อิ่มเลยครับ
เปิดบอลยาวเข้ามาครับเดิมเควินเดอะบอยนะฮะมาเลสนะครับ มาที่ชวอลเกอร์เดอะบอย
เอาละฮะ
มาเลสมาให้เดอะบอยครับชิงมาให้สวยครับซ้ายขยับมาคุณรอไม่
ไม่
เปิดคุณเปิดนี่โอ้โห
ลองตัดเองโอ้โห เข้าไปแล้วฮะผม เข้าตะข้างตะข่ายแล้ว โอ้โห
ยิงแบบนี้ขึ้นบ้านลูกสาวเขาบ่อยนะครับ
โอ้โหไซส์กลางนะเนี่ย
เข้าทางหน้าต่าง กูตัววิ่งไปเก็บบอล
อ๋อเมื่อกี้คือชอบปีนหาลูกสาวชาวบ้านเขา
เข้าทางหน้าต่าง
เข้าทางหน้าต่างไม่ยอมเข้าทางประตู
กูตัวนี้ขี้เกียจนะครับมักจะใช้ลูกตั้งเตะ
ทำไมอ่ะ
ก็ใช้ลูกตั้งเตะครับไม่เตะเองไม่ตั้งเอง เตะยาวเข้ามาครับ
มงสกัดด้วยใครฮะใคร
มาก็ ใครไม่รู้ว่าใครครับ
ก็ใครไง <laughs> ใครวอลเกอร์
ใคร มาเลสขยับหลอกนิดเดียว
ซิลวานจะลองซัดโอ้โหติด
ติดนะครับติดคาบาคาวส่งมาที่โครส
เบนเซม่าฮะ
เจมา
ในทีมของ Real Madrid นี่มีคนที่แบบ เย่อหยิ่งมากเหมือนกันนะ
ใครครับผม
อีโก้
นั่นอิสโก้
อ๋ออีโก้
เปล่าครับผม
ฟาวครับผม ฟรีคิกไกลฮะของฝั่ง Real Madrid ฮะ
โค้ชเปิดยาวครับ
โยนเข้ามาโอ้โหเพื่อนบอกไปเถอะ เปิดมาอย่างเงี้ยไปเถอะ
นี่แกกะโยนหรือกะยิงนะ
น่าจะหลอกน่าจะหลอกฮะ
แฟนบอลนี่เกาหัวกันเลยทีเดียวครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูผ่านไป28นาทีครับบอลยังสูสีนะครับและยังไม่มีใคร ทำลูกหวาดเสียวนะครับผมไม่มีใครเอาลูกไปไว้ข้างตึกสูงๆครับ
อ๋อหวาดเสียว
หวาดเสียว มาที่
ดีนะไม่ปีนขึ้นเสาไฟฟ้า
บอก นี่จะปีนไม่ได้ตำรวจรวบเลย
เอาละกุลฮะโอ้โห เควินเดอบอยจะผ่านต่อติด
มาเซโล
คามาเซ อะไรวะ
คาซิมิโร่
คาเซเมโร่โอ้โหมันก็จะโล่เหมือนกัน
โยนยาวครับวาเลนเซียจูเนียร์ได้ไหมติดวอลเกอร์
ไม่ได้ฮะติดใครวอลเกอร์ฮะ
ติดใครนะ
ส่งมากับ ใครก็ไม่รู้ วอลเกอร์นี่แหละไปแล้วฮะเควินเดอบอยพาไปแล้วฮะเลี้ยงไปคนเดียวเอาเลยยัดมายัดผ่านหนึ่ง เควินเดอบอยสับหลอกสับหลอกโอ้โหติดมาเซโลฮะโอ้โหคุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ฮะ
มาเซโลนี่เขาเป็นตัวเต็งในการไปเล่นของสตรีทบอลด้วยนะครับมาเซโลนะครับชาวบราซิเลียนเนี่ย
โอ้โหแน่นอนฮะเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ฮะ เอาละผม ข้ามฟากมาให้กับใคร
ใครล่ะครับ
มาวอลเกอร์นี่แหละ
ครับ
มาเรส เอามาคาวฮะโอ้โหบอลอัดน่าดูฮะ ยังหาโอกาสยิงกันจบกันไม่ได้เลย นะฮะเพราะเขายังรักกันดีฮะก็เลยจบกันไม่ได้ฮะ
เซโอ
เงียบ <laughs> ขอบคุณมากฮะ
เสีย ชิงมาตรงนี้มาติด
มาเลยไม่ติดเช็คเชงโก้ครับผมเอาละผมซิลวาได้ไปซิลวาย้อนมาให้กับ ไรมสติงลงโล่เปิดเข้ามาโอ้โหเหมือนแรงแม่งหมด
ซิโก้
<laughs> คือเปิด
จังหวะโต้กลับของทางฝั่ง Real Madrid นะครับมาที่ตรงนี้โค้ชนะครับเบนเซม่านะครับมองยาวมามาเซโล
เก็บบอลได้ดีฮะ
มาเซโลเติมเข้าไปครับ รอเพื่อนก่อนครับมาที่วาเลนเซียจูเนียร์ มาโอ้โห
โอ้โห ทะลุออกมาแล้วผมมาเซโลหลุดเดี่ยวเข้ามาแล้วฮะเปิดโค้งๆออกมาแล้วก็มองโอ้โหติดเช็คเชงโก้ครับผม
ปึ๊บ
บอลออกหลังอะเป็นลูกเตะมุมของฝั่ง Real Madrid ฮะ ครั้งที่หนึ่ง โยนบอลเข้ามาฮะโดยโทนี่โค้ดโอ้โห ลูกไม่เข้าทำพุ่งฮะโกของฝั่งแมนซี่ฮะ
มาที่คุณอาเกโร่ครับตัวเดียวยังรอเพื่อนอยู่ยังไม่มีเพื่อนเติมเข้ามาครับ
เอาละฮะ ไปต่อไม่ได้ฮะต้องย้อนมา
ที่เซเซนโก้
ราฮิมสเตอร์ริง โอ้ถ้าเขาวิ่งของสเตอร์ริงนี่คือแบบ อย่าแหยงอ่ะเหมือนอย่าแหยงอ่ะ
เป็นยังไงครับ
วิ่งเหมือนเป็ดอ่ะ
นี่คุณอคติเหรอ
ไม่ <laughs> ไม่อคติครับผม สังเกตท่าวิ่งดีๆโยนเข้ามาฮะ
เอ้า
เอ้าไม่ได้โอ้โห ปีนขึ้นหาผู้สาวอีกแล้ว
ปีนอะไรครับ
ลุกเข้าข้างประตู เฮ้ย
ปีนหน้าต่างครับ
ลุกปีนหน้าต่าง
หน้าต่าง
โอ้ย
บทการแข่งขันครึ่งแรกนะครับผมที่
โอ้โหพักเพลินไปเลย
ซานติโกเบนาบิวนะครับ Real Madrid และ Mancity นะครับผม0-0นะครับ
ครึ่งสองเริ่มแล้วครับเคลียร์โดยคุณอาเกโร มาลาสโตน สมัยก่อนนี่เขาเล่นมวยปั้มนะเนี่ย
ทำไมครับ
สโตนโค อ่ะเงียบไป
คาเซมิโร่
คาเซเมโร่ฮะ
วันนี้ Mancity นะครับขอแค่เสมอก็ถือว่านะครับเป๊ปน่าจะพอใจนะครับ
พอใจที่เสมอ
ใช่ครับผม
โอเคฮะ
เขาไปคุยเลขสอง
เบนเซม่าฮะไม่ยอมฮะสโตนยังแยกมาได้ให้กับไคลวอลเกอร์ ซิวาฮะพาไปแล้วฮะเลี้ยงเอาโหโยนยาวขนาดนี้ฮะติดสคิโอลามอสฮะสมัยก่อนคู่หูเขานี่เปเป้ฮะ
เปเป้สิทธิ์ปอประมุขครับ
เปเป้เปเป้อะไรไม่รู้
อิสโก้
โอ้โหเลี้ยงเดี่ยวเข้ามาขนาดนี้ถ้าเลี้ยงขนาดนี้นี่ลูกโตไปนานแล้วฮะ
<laughs> ทำไมครับ
เลี้ยงอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้
อ๋อ
เปิดบอลย้อยๆมาให้กับโรดี้ฮะ ผ่านออกหลังให้กับดาบิดซิลบาครับผม กุนเอโกฮะเควินเดอะบอยฮะมองหาเพื่อนแล้วก็ ส่งต่อให้กับกุลยืน คืนให้กับ วอลเกอร์เปิดเข้ามาติดอยู่ดีครับผมวรานฮะ ยังได้อยู่กุล
โอ้มาติ
โอ้โหเกมอึดอัดฮะ ยังเจาะไม่ได้ฮะแผงหลังนี่แน่นมาก
อ้าว
อ้าว ลำหน้าฮะ
ผมคิดว่าแฮนด์บอล
เปลี่ยนตัวครับผมดาวิดซิบาออกครับผมโฟเดนเข้ามาครับไอ้หนุ่มดาวรุ่งพุ่งไกลครับผม
นี่ทางเป๊ปนี่ ตั้งใจจะลุกเลยนะครับส่งตัวลุกเข้ามาเลย
ลุกนี่คือลุกเกมลุก
ไม่ครับเมื่อยครับนั่งนานครับ
<laughs> โอเคฮะ
มาที่เดอะบอย
เดอะบอย โรดดี้โล่งๆให้กับกุลฮะยังหาจังหวะยิงไม่ได้ครับผมบอลกระชอกออกเท้าฮะยังไม่เชื่องเท่าไหร่ฮะ กุลเปิดมาติดวารานอีกฮะ
คามาดิช อิสโก
สมัยก่อนนี่เขาชอบจับผู้หญิงนะฮะ
โอ้โหดึงสิ ทำไมครับยังไง
ลวนลามฮะ
เรื่องรามยังไงครับ
วลาน
อ๋อนั่นว่าลาม
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ อาซี
เอาแล้วครับผม เดอะบอย
บอย ดิสมาเซโล
โอ้โหตัวเต็ง
คาเซมิโร
อะไรนะสิทธิ์บอลนะ
ยังไงครับโดนเต็งซีบอลอยู่แล้ว
ตัวเต็งสิทธิ์บอลนะมาเซโลฮะ
ลูคาโมดิช เบนเซม่าโครส
โรดี้ อร่อยมันเหมือนกันนะเนี่ย
อันนั้นอะไรครับ
รสดี
ไม่ได้แล้ว นี่เป็นสปอนเซอร์หรือเปล่า
เอาละโอมามิ โยนเข้าฟังมากับราฮิมสเตอร์ลิงครับผมเจ้าหนูสายฟ้าแลบครับผม
คุบ
โยนไฟโยนมาเข้ามาโอ้โหติดวาลานะมองออกขังไปเลยครับไม่สนใจเพื่อนนะ
ลูกเตะมุมครั้งที่3ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
เปลี่ยนตัวแล้วฮะมาเซโลออกครับผมแทนเอาแล้ว
ครับ โอ้โห ขยับเอเดนซาเข้ามาครับ
โอ้โหเรื่องจริงนี่เขาไม่ได้เตะเลยนะฮะ
เจ็บครับ
โอ้ฟอร์มออกทะเลมากนะช่วงนี้
เป็นประมงแล้ว
เป็นบ่าววีครับ
ไม่ประโยชน์ มาโทนี่โค้ด
เอาแล้วผม มาแล้วฮะ โอ้โห
เตะคืนมาส่งมาที่เอเดซาโอ้โหกองเชียร์นี่กรี๊ดเลยนะครับผม
กรี๊ดโคนี่โค้ช
กรี๊ดเอซาเนี่ย
โค้ชนี่เขาเล่น2ตำแหน่งเหมือนกันนะเขาเป็นผู้จัดการด้วยนะ
และเป็น
ผู้นักเตะ
อ๋อนั่นโทนี่โค้ชครับแยกตัวกันอยู่แล้ว
เอาละครับผม กุล อิงโกอินลงมาแล้วนะตอนนี้นะครับเอาละครับผมเอเดนอาซาพาบอลล่องไปโอ้โหแตะอย่างนี้ฮะพาทัวร์แล้วฮะ
สด งั้นเป็นไกด์เหรอครับเนี่ย
ทำไมฮะ
พาทัวร์
แต่บางทีนี่ปวดเข่ากันนะ
เตะลูกนี้บ่าววีมากครับ
ทำไมฮะออกทะเล
ไม่ มีประโยชน์ มีการขยับตัวก็เกเรตเบลครับผมลงมาแทนนะ
โอ้โห ไอ้หนุ่มหนุมานนะผม หน้าเหมือนไหมฮะ หน้าเหมือนอยู่นะ
สุนงอคงไหม
เซงหงอคง
ขับคาว โทนี่โคส เบนเซม่า
เบนเซม่าฮะ
แทงมาครับมาเลเซียจูเนียร์เปิดเข้าไป
ไม่มีอะไรได้ไหมโอ้โหวิ่งตามทันอยู่ไหมโอ้ด้วยความเร็วของเกลิกเบลฮะ
โอ้ยเกเรตเบลโอ้ ย แกวิ่งเร็วนี่แกเคยฝึกมาก่อนนะ
ฝึกวิ่ง
ฝึกวิ่งราว อยู่แถวตลาดบางกะปิ
ก็เลยวิ่งเร็วเลยเอาละกุนโดกันนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหโยนไม่ให้กุนโดกันวิ่งโล่งๆไม่ส่งให้ฮะ
คาเซมิโร่ เกเรตเบล โทนี่โครส
ผมชอบนะผมชอบมากเลยนะเกลิกเบลเนี่ย
ทำไมครับ
นักเตะในฝันเลย
เขาหล่อเหรอครับ
คุณเขาเท่ เอาละผมเบลฮะ เชฟเจงโก้ครับผมโฟเดนได้บอลอยู่ฮะมองไปข้างหน้าส่งต่อให้กับ เคซุสนาบาสครับผม
กุนโดกัน เจซุส กุนโดกัน
แทงต่อกุนโดกัน
มาตัวทีเด็ดแล้วครับ
โอ้โหแตะมาแล้ว
ลาฮิม เปิดไหมเปิด
โอ้
ติดเซโอรามอสครับเตะมุมครั้งที่4นะครับผมทางแมนซิตี้
ย โอ้ย คือเมื่อกี้เปิดมาแบบ
เปลี่ยนครับตอนนี้โครสนะครับผมเปลี่ยนตัวออกไปนะครับผมแล้วก็ส่งวาวิดิสนะครับลงมา ตอนนี้เป็นเจ้าหนูวัย17 ปีนะของทาง Real Madrid
พรุ่งนี้ปีหน้า18ละ
ไม่ครับ กูมั่ว
ละบอลออกข้างครับผมเป็นลูก19 นาฬิกาด้วยเชชมโก้ครับผม
ลูกอะไรครับ
ลูกทุ่มครับผม
นี่คุณขยันเล่นอย่างเลยนะเนี่ย
เอาละผมโฟเดนนะ โรดี้ติดวารานเฮ้ยไม่ใช่วาราน นะครับ
มา คาซิมิโร่
เบนเซม่าฮะ
มาครับถึงเอเดนอาซาอีกแล้ว
โอ้โห คือเดนซาได้บอลทีไรเสียงมาตลอดเสียงเชียร์มาตลอดอะ
เชียร์ซา
เชียร์ไอ้คนกรรมการนะ
เปิดครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ก็เปิดเขาได้ลุ้นตลอดนาซานะครับตั้งแต่หายเจ็บมาเนี่ยนะครับ
ลุ้นว่าเข้า
ใช่ครับลุ้นว่าจะออกหรือไม่ออกครับ
เอาแล้ว
ไปมายิงลูกนี้
เบนเซม่าเรียบร้อยโอ้โห
ยิงมาเบาถักเสาไปหน่อยนึงครับ
โอ้โห เกือบได้ใส่ก้อยแล้วไหมล่ะ
ไม่ได้ครับ
ตูนว่าอีก
ตูนบนได้
โอ้โหดูฮะซินดินซีดุมฮะ
สีดานครับ
สีด้านฮะโอ้โหเครียดเลยฮะอีก2 นาทีหมดเวลาแน่นอนฮะ โอ้โหเลขแรก
ถือว่ามันเป็นผลดีของทาง
นะ
Mancity นะครับ
โอ้โห
ที่บุกไม่เสียประตูเลย โอ้โหดึงเกมครับ
เอาละฮะ โอ้โห โยนมาขนาดนี้ก็กรรมการเป่าหมดเวลาเรียบร้อยแล้วเลขแรกครับผมเสมอกันไป0-0ระหว่าง
เหลือเวลาใกล้จะหมดแล้วครับ
Real Madrid กับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหทำอะไรกันไม่ได้เลยฮะ
เราจะไปเจอกันในเลข2นะครับผมในสัปดาห์ถัดไป
สำหรับวันนี้ไปก่อนฮะราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผม
จะเป็นคู่ดึกใช่ไหม